ครับวันนี้ก็จะพามาปลูกแขนงนะครับแขนงสดเลยก็คือตัดจากต้นแล้วก็ ลงปลูกใน วงล้อ ยางรถยนต์นะครับ เพื่อทำแขนง ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้รองพื้นหรือว่า ผสมดินอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกัน ก็ขอไปตัดแขนงก่อนนะครับ ครับก็ให้ดูนะครับว่าแดดร้อนขนาดไหนนะครับเนี่ยร้อนเปรี้ยงๆเลยฮะ ไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับ ก็มาตัดกันเลย ถ้าดูแลดีมันอยู่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ จะมาตัดต้นนี้กันนะครับ คือ ต้นนี้นั่นเองนะครับรากเขาเต็มแล้วนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือ ต้นนี้นะครับรากเต็มแต่ว่าใส่ดินไม่เต็มนะครับ ก็เป็น สละบนโด นะครับบนโดซูเปอร์นะครับ แล้วก็จะตัด สละ มาดูด้วยนะครับ ก็คือจะตัดด้วยกันประมาณ 3-4 ต้นนะครับ แล้วก็เอาไปลง สดกันเลยนะครับเนี่ยรากก็เต็มนะฮะ เป็นแบบนี้พอรากเต็มก็ตัดได้นะครับ ก็เป็นสละมาดูนะฮะเนี่ย มาดูก็เดี๋ยวตัดเสร็จก็ นำไปลงกันนะครับ ครับก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แขนงแล้วก็ลงปลูกไปเมื่อกี้2ต้นแล้วนะครับ บริเวณตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวปลูกเรื่อยๆไปนะครับเพราะเป็นการตัดสดแล้วก็ลงเลยนะครับ อย่างเงี้ย ตัดสดก็เตรียมดินให้ชุ่มๆหน่อยนะครับก็ตัดสภาพนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็นแถวไป ครับก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ตัดใบก็คือเวลาลงปลูกนะครับ ก็ต้องตัดเรียกว่าตัดหางปลาอะไรพวกนี้ออกหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดปลาย ใบของเขานิดนึงนะครับ เพื่อให้ลดการคายน้ำนั่นเองนะครับ ถ้าอากาศร้อนจริงๆ ถ้าหน้าฝนไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะครับ ก็ให้ดูโดยประมาณนะครับ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3ต้นนะครับ ขอบคุณครับ